เอามา
เรียว
ตอนนี้เราจะไปวัดไหนกันครับ
พวกเรากำลังเดินไปวัด มหาธาตุ
อ๋อมหาธาตุอยู่ข้างหน้าใช่ไหม
ใช่ครับข้างหน้านะ
จะเข้าฝั่งไหน
หนียางไปข้างฝั่งนี้แหละ
โอเคไปติดตามชม ภายในวัดจะมีอะไรให้เราติดตามกัน
วัดมหาธาตุ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นหนึ่งในวัดเขตอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา วัดมหาธาตุเป็นวัดที่มีความสำคัญยิ่งในสมัยกรุงศรีอยุธยา เพราะเป็นวัดที่ประดิษฐานพระบรมธาตุใจกลางพระนคร และเป็นที่พำนักของสมเด็จพระสังฆราชฝ่ายคามวาสีอีกด้วย วัดแห่งนี้จึงได้รับการก่อสร้างและดูแลตลอดเวลา จวบจนถึงถูกทำลายและทิ้งร้างหลังเสียกรุงครั้งที่สอง
สามดี นี่ก็จะเป็น เจดีย์ลาย แปดเหลี่ยมนะครับ ตั้งอยู่บริเวณทิศตะวันออกของวัดเป็นเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยม ก่ออิฐปูน
ครับและตอนนี้เราอยู่กันที่จุดไฮไลท์สำคัญของวัดมหาธาตุครับ ซึ่งเป็นเศียรพระที่อยู่ในรากของต้นโพครับ
เศียรพระพุทธรูปหินทราย ซึ่งมีรากต้นโพปกคลุมอยู่ โดยเศียรพระพุทธรูปนี้เป็นพระพุทธรูปหินทราย เหลือแต่ส่วนเศียร สำหรับองค์พระนั้นหายไป และเป็นเศียรพระพุทธรูปศิลปะสมัยอยุธยา วางอยู่บนรากโพธิ์ข้างวิหาร นอกจากจะเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุแล้ว ยังถือเป็นวัดที่เป็นศูนย์กลางเมือง และเป็นสถานที่จัดพระราชพิธีต่างๆ ของกรุงศรีอยุธยา
อืม ใหญ่ๆเนาะแต่ก่อน
สิ่งก่อสร้างสำคัญของวัดมหาธาตุนั้นก็คือ หนึ่ง พระปรางค์ขนาดใหญ่ ซึ่งปัจจุบันพังทลายลงมาหมดแล้ว แต่ราชทูตลังกาที่ได้เคยมาเยี่ยมชมวัดมหาธาตุ ในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ได้เล่าไว้ว่า ที่ฐานของพระปรางค์มีรูปราชสีห์ หมี หงส์ นกยูง กินนร โค สุนัขป่า กระบือ มังกร เรียงรายอยู่โดยรอบ รูปเหล่านี้อาจหมายถึงสัตว์ในป่าหิมพานต์ที่รายล้อมอยู่เชิงเขาพระสุเมรุ ซึ่งเป็นแกนกลางของจักรวาล
สำหรับ อี พี นี้นะครับ
ก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่
Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do.
วัด หน้าครับ